ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นโดยมีพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค ลงเข้าไปช่วยเหลือ ญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัทที่ ถูกอุทกภัยน้ำท่วมเรียกว่าอย่างฉับพลันที่อำเภอโคกโพชัยและอำเภออื่นๆต่อเนื่องกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองโดยมีลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นพร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจญาติโยมให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคอุทกภัยครั้งนี้เดี๋ยวก็ผ่านไปด้วยดีเพราะกำลังใจที่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ขอขอบคุณอนุโมทนาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่มีน้ำใจน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้โดยเฉพาะญาติโยมพี่น้องชาวพุทธพี่น้องสังคมไทยเราเวลาสังคมเราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เจอภาวะวิกฤตโควิดเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีแบ่งปัน น้ำใจซึ่งกันและกันเจออุทกภัยเราก็ช่วยเหลือกันและกันคราวนี้คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นโดยมีพระเทพวิสุทธิคุณในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นก็เช่นกันได้ออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็จะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ต่อไปญาติโยมเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมทำบุญต่อเนื่องนะติดต่อมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามเบอร์โทรที่ทางฝ่ายสื่อสารองค์กรจะแจ้งให้ท่านทราบต่อไปโดยมีท่านผู้อำนวยการโก้ พร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์พร้อมรับบริจาคพร้อมรับการอุปถัมภ์จากน้ำใจญาติโยมพระสงฆ์สามเณรทุกทุกท่านขอเป็นกำลังใจญาติโยมเด้อให้อยู่ดีมีความสุขตลอดไปสู้ต่อไป ร่วมกันทุกคนทุกรูป วันนี้เป็นการรวมเครือข่ายหลายส่วนทุกภาคส่วนที่มีน้ำใจร่วมกันถือว่าร่วมด้วยช่วยกันจากเครือข่ายของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นวัดธาตุพระรามหลวงแล้วก็ วิทยุสมัครเล่นของท่านนายกอ้ำแล้วก็
มาชิกสภาเทศบาลเมืองเก่า
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเก่านะ กลุ่มอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่าเรียกว่าเป็นเครือข่ายบุญเรียกว่ามีบุญที่ไหนไปที่นั่นสมาชิกเนี่ยนะไม่ธรรมดาก็วันนี้ก็จะลงพื้นที่จริงๆแล้วก็ลงมาต่อเนื่องแล้วสามครั้งแล้วครั้งแรกที่อำเภอโคกโพชัยแล้วเมื่อวานนี้ก็ที่อำเภอพะยืนแล้วก็ที่ไหนอีกนะ ที่อำเภอบ้านแฮดนะวันนี้ก็จะไปอีกสองสามจุด หนึ่งก็คือพื้นที่ที่เมืองเก่าเราที่บ้านนนตุนเพราะว่า
ที่บ้านนนตุน
เรียกว่า
ที่
ท่วมหนักเลยนะ
หนักที่สุดครับหนักที่สุดในในในส่วนนี้
อ่าท่วมหนักที่สุดเลย ออกจากนนตุนก็จะไปที่ บ้านหนองบัวดีหมีแล้วก็ท่าพะเนาริมน้ำชีเรียกว่าประชาชนเดือดร้อนจำนวนหลายพันครัวเรือนเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันในการช่วยเหลือมีน้ำใจต่อกันและกันน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจนะท่านนายกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปก็พวกเราได้ระดมกำลังใจช่วยกันทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งมีญาติโยมสาธุชนเข้ามาช่วยกันเยอะก็ขออนุโมทนาขอบคุณแล้วก็เรามีพลังใจร่วมกันขอให้สู้นะสู้สู้ขออนุโมทนานะขอบคุณมาก
ต้องครับ